เชิญชวนท่านผู้ฟังสมทบทุนหนุนช่วยวิชาญช่วยชูใจจ่ายค่าเช่าซื้อเวลาอสมทจัดรายการวิทยุข่าวเช้าอสมทเล่าเรื่องเมืองใต้เพื่อการสื่อสารและพัฒนาสังคมโอนเข้าพร้อมเพย์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 แปดขอบคุณครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญและท่านผู้ฟังทุกท่านครับทัตตาวินครับ
ครับ เมื่อ วันสองวันก่อนนะครับผมกับท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยลงไปประชุม ที่ทุ่งตำเสา นะครับ จะมีคณะ มาเรียนรู้ดูงานจากจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ จะมา ดูงานที่ มัสยิดบ้านเหนือตำบลคูเต่า แล้วก็ จะไป ที่ ชุมชน ทุ่งตำเสานะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับเป็นกลุ่ม ผู้นำศาสนา จากมัสยิดต้นแบบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมาดูงานที่จังหวัดสงขลา วันนี้มัสยิดบ้านเหนือ นะครับพร้อมที่จะต้อนรับดูงานในเรื่องของ การบริหารจัดการมัสยิดเรื่องของชุมชนพหุวัฒนธรรม แล้วก็ ชุมชนทุ่งตำเสา ก็เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะดูงานในเรื่องของการ ทำวิถีการเกษตรเพื่อพัฒนาชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญ มองเห็น สองพื้นที่นี้เป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับคือดูผมผมก็มังอ่านความคิดของโครงการนี้นะครับว่า ผู้นำศาสนาเนี่ยนะครับหรือทางหน่วยงานที่ดูแล ในพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ยเริ่มมองเห็นในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยง นะครับ โดย ให้ผู้นำศาสนาเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน โดยเชื่อมทั้งศาสนาเชื่อมทั้งการประกอบอาชีพ และก็ในส่วนของการประกอบอาชีพก็มองไปในมิติของความเข้มแข็งชุมชน คือมีส่วนของอาชีพของเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรเป็นหลัก นะครับแต่ตัวที่จะมาเชื่อมกับการเกษตรก็จะมีการท่องเที่ยวมีการแปรรูปมีการตลาด มี การใช้โอกาสจากเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนต่างๆเนี่ยเข้ามา รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ดีครับคุณวิชาญเป็นรูปแบบที่ดีมากๆแล้วก็เห็นว่าคณะหนึ่งร้อยคนเนี่ยที่นำร่องมาเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่จะขยายไปสู่ หนึ่งพัน คน หนึ่งหมื่น คนในอนาคตได้ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ที่ดีครับคุณวิชาญ เอ่อผมผม ดูข้อมูลนะครับว่า เนื่องจากว่าปีปีนี้นะครับเศรษฐกิจ ของประเทศไทยไม่ค่อยดีเขาก็ชี้มาในเรื่องของการที่จะ ให้ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว แต่ว่าในภาคของราชการเนี่ย การส่งเสริมการท่องเที่ยวในในฐานะของเขาเรียกว่าลูกค้านะครับบริษัทไม่ไม่ไม่ใช่ผู้จัดการชุมชนเนี่ย ก็จะมาในลักษณะของการศึกษาดูงาน นะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งครับคุณวิชาญเพราะว่าภาครัฐเนี่ยมีงบประมาณที่จะจัดการเรื่องเหล่านี้ถ้ารวมกัน หลายส่วนหลายภาคส่วนเนี่ย นะครับทุกกระทรวงทุกกรมเนี่ยก็เป็นงบประมาณเยอะครับ แล้วก็งบประมาณ ในการตั้งค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยก็กระจายไปสู่ชุมชนไปสู่ผู้ประกอบอาชีพต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับคุณวิชาญ ได้ความรู้ได้รูปแบบของการพัฒนาและเกิดการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนด้วยโดยหน่วยงานภาครัฐดีครับคุณวิชาญครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ย จังหวัดสงขลาเนี่ยมีหลายพื้นที่นะครับที่ สามารถมาดูงานชุมชนได้นะครับแล้วก็ได้ความรู้จริงๆนะครับได้มาท่องเที่ยวชุมชนด้วยนะครับ อีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ ตำบลท่าข้าม ท่าข้ามเนี่ยนะครับ นายกสินทบเนี่ยเป็นนายกคนเดียวมารวดนะครับตั้งแต่ มีอบต.นะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็หลายสมัยมากนะครับแล้วก็ ด้วยความที่นายกสินทบเป็นคน เข้าใจจริงในการพัฒนาชุมชน แล้วก็มีความตั้งใจสูง ที่จะพัฒนาท่าข้าม แล้วก็ มีเครือข่าย มี connection นะครับ จึงคิดว่าการกลับมาเป็นนายกในสมัยนี้ของนายกสินทบเนี่ยคงจะทำให้ท่าข้ามเนี่ยมีอะไรที่ที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้นท่านท่านผู้เชี่ยวชาญคิดอย่างไรบ้างกับท่าข้ามครับ
คือคือท่าข้ามเนี่ยไม่ว่าใครนะครับไปท่าข้ามเนี่ยพอเข้าประตูไปปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะ ทึ่งในการออกแบบอาคารนะครับ ซึ่งเป็นการนำศิลปะของไทยเนี่ยศิลปะใต้เนี่ยมาเป็นอาคารของอบต.ท่าข้าม นะครับมันก็สะท้อนวิสัยทัศน์ของของผู้นำท่าข้ามเนี่ยนะครับ โดยผ่านผ่านสิ่งผ่านอาคารสำนักงานเนี่ยผมว่านี่คือต้นแบบที่ดีมากครับคุณวิชาญ ก็คิดว่าอบตไหนเทศบาลไหนที่ยัง ยังไม่ได้สร้างอาคารเนี่ยนะครับ น่าจะใช้วิธีคิดแบบท่าข้ามนะครับ ก็คือว่าใช้ใช้รูปแบบของการประยุกต์ศิลปะเรื่องบ้านโบราณนะครับศิลปะท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาทำเป็นออกแบบเป็นอาคารสำนักงานนะครับแบบไทยผมว่าดีดีกว่าแบบฝรั่งนะครับ แล้วก็จะสะท้อนความเป็นท้องถิ่นสะท้อน ความเป็นจุดเด่นมีน้อยครับมีน้อยที่เป็นแบบท่าข้าม ก็ดูเป็นตัวอย่างได้ก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมของท่านนายกสินทบ แล้วก็ส่วนของการออกแบบการพัฒนาชุมชนเนี่ยครับ ผมก็มองว่าสิ่งที่ท่าข้ามขับเคลื่อนมานะครับพยายามสะท้อนเรื่องของวิถีชุมชนออกมาในมิติ ของการเกษตรของวัฒนธรรมของอาหารผ่านความร่วมมือต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางการพัฒนาแบบมั่นคงยั่งยืนที่ที่เป็นไปตามหลักของวิชาการ นะครับเป็นรูปแบบที่น่าสนใจครับ ผมก็มองว่าท่าข้ามยังยังพัฒนาเติมได้อีกครับคุณวิชาญยังเติมได้อีกหลายมิติจากการเฝ้าดูท่าข้ามเนี่ยโดยเฉพาะในมิติของเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ท่าข้ามนี่มีจุดเด่นครับคุณวิชาญก็คือว่าอยู่ใกล้หาดใหญ่ พอใกล้หาดใหญ่เหมือนกับทุ่งตำเสาเนี่ยครับคนละฝั่งกันฝั่งตอนออกตอนตกเนี่ย ถ้าเราเชื่อม การท่องเที่ยวท่าข้ามกับเมืองหาดใหญ่ท่าข้ามกับทุ่งตำเสาเป็นเส้นทาง ตรงนี้เข้ามาเนี่ยผมว่าก็จะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกอีกเส้นทางหนึ่ง แล้วก็อยากให้ท่าข้ามนะครับ ทำเรื่องของ กองส่งเสริมการเกษตรให้เป็นต้นแบบของสงขลาถ้าเป็นไปได้นะครับ สงขลานี่อบตยังไม่มีครับคุณวิชาญ เรามีอบจที่ทำไว้แล้วเรื่องกองส่งเสริมการเกษตร
อืม
ส่วนอบตเนี่ย ในในพื้นที่ภาคใต้นี่ยังไม่มีเพราะฉะนั้นถ้า ท่านนายกสินทบเนี่ยนะครับเริ่มในสมัยสมัยใหม่เนี่ย ก็อยากจะจะให้ท่านทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับจะได้เป็นต้นแบบให้กับที่อื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะท่าข้าม ก็จะได้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้การปรับโครงสร้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของอบต. เพื่อพัฒนาด้านการเกษตรเชื่อมโยงกับมิติการท่องเที่ยวและก็ทรัพยากร อีกหลายมิตินะครับถ้าเริ่มได้ที่ท่าข้ามเนี่ยผมว่าก็จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่จะเป็นที่จดจำของนายกสินทบ ไปอีกยาวนานเลยครับคุณวิชาญครับ
ครับเอ่อ คูเต่านะครับคูเต่า เอ่อมัสยิดบ้านเหนือนะครับมีความแข็งแรงโดยเฉพาะมัสยิดบ้านเหนือเนี่ยเพราะมี โต๊ะครูนะครับมีผู้นำศาสนาคือดอกเตอร์วิสุทธิ์บินลาเตะนะครับที่มีความเก่งแล้วก็เก่งจริงนะครับมัสยิดบ้านเหนือมีอะไรเยอะมีโรงเรียนมูลนิธิกัลยาณชนรังสรรค์เด็กพันกว่าคน มีโรงเรียนรับเด็กอนาถารับเด็ก กำพร้าไปอยู่มีบ้านให้อยู่มีอะไรพร้อมนะครับบริหารกองทุนมัสยิด เป็นเรื่องเป็นราวไม่มีเรื่องของการโกงกินทุจริต นะครับ ในขณะที่เทศบาลกูเต่าเนี่ยนะครับก็สนใจเรื่องของการท่องเที่ยวอยากจะทำเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนอยากจะพัฒนาแหลมโพ ไปที่ ทุ่งตำเสา นายกชอบ บินการนะครับนี่เอาจริงเลยนะครับนายกชอบเนี่ยถือว่า สุดยอดนะครับตั้งใจเอาจริงทำจริงนะครับแล้วก็ไม่พูดมากไม่มากเรื่องนะครับเดินหน้าเพื่อที่จะผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนอย่างเอาจริงเอาจังท่าข้ามมีนายกสินทบนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ผู้นำ กับการพัฒนาท่องเที่ยวชุมชนหน่อยครับโดยเฉพาะที่ทุ่งตำเสา กับที่ท่าข้ามครับ
เส้นทางที่คุณวิชาญบอกผมกำลังนึกภาพของการ วางเส้นทางเป็นวงกลมนะครับคุณวิชาญ เราจะเห็นว่าถ้าเราเราวงกลมในตำบล คูเต่าตำบลท่าข้าม ตำบลทุ่งตำเสาเนี่ยมันจะล้อมรอบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นวงกลมล้อมเมืองหาดใหญ่อยู่ เป็นเป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับคุณวิชาญ มีมิติมีมิติที่ครบถ้วนในเรื่องของการเรียนรู้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่ครอบคลุมมิติเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม น่าสนใจที่คุณวิชาญยกมาเมื่อกี้ผมนึกภาพตามเนี่ยผมว่าถ้าเรานั่งคุยกันนะครับสามผู้นำเนี่ยคุณวิชาญด้วยในฐานะที่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมานั่งคุยกันแล้วก็ดึงจุดเด่นออกมาว่า เราเปิดเปิดเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงาน สำหรับ ในมิติที่เชื่อมโยงกันเนี่ย ผมว่าจะทำให้ ตั้งชื่อขึ้นมาสักชื่อนะครับเป็นวงเวียนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นะครับ แล้วก็ขายออกไปในแง่ของคุณค่าที่จะให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ได้มาศึกษาดูงานทั้งสามจุดเนี่ย มันจะก็จะเกิดเรื่องของคุณค่าที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ทั้งพื้นที่ชายแดนและก็พื้นที่ภาคใต้ตอนบนตอนล่างเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบที่น่าสนใจมากครับครับคุณวิชาญครับ ผมว่าน่าน่าจะลองหาโอกาส
อืม
นั่งคุยกันดูนะครับทั้งทั้งสามผู้นำเนี่ยโดยมีคุณวิชาญด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปร่วมนะครับและเราก็ถอดออกมาแล้วก็ทำให้เป็นโมเดลประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ย มันจะกลายเป็นความร่วมมือการเชื่อมโยงที่ที่ฟังแล้วว้าวอ่ะครับคุณวิชาญฟังแล้วน่าสนใจและก็น่าจะมาดู
ครับ
นะครับก็ก็ฝากโจทย์นี้ไว้ก็แล้วกันนะครับคุณวิชาญว่าถ้าเราทำได้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นจุดของการศึกษาดูงานที่ดีมากๆนะครับมีคุณค่าน่าเรียนรู้ นะครับหลายๆเรื่องครับคุณวิชาญครับ
ครับ ตอนนี้กำลังมีการหาเสียงกันนะครับเลือกตั้ง ผู้แทน เลือกตั้งสส การเมืองระดับชาติเนี่ย นะครับ ผมยังเห็น การหยิบยกประเด็นชุมชน ประเด็นท้องถิ่นนะครับ ขึ้นมาพูดกันบนเวทีหาเสียงเนี่ยน้อยมากนะครับยัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการหาเสียงในเชิงประชานิยม นะครับแล้วก็เป็นการหาเสียงในเชิง ของการประเด็น แยกย่อยนะครับแต่เป็นการหาเสียงในเชิง การ สร้างความยั่งยืน การพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยนะครับ เห็นมีการพูดกัน น้อยมากนะครับเรื่องของการ กระจายอำนาจอย่างนี้ครับ เรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่อย่างเป็นระบบเรื่องของคลองอู่ตะเภาเรื่องของทะเลสาบสงขลา นะครับก็ยังมีน้อยมากนะครับเรื่องของ การ ท่องเที่ยวชุมชน การแก้ปัญหา พืชผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำนะครับอันนี้ก็มีน้อยมากท่านผู้เชี่ยวชาญมองมองประเด็นเหล่านี้อย่างไงบ้างครับ
นักวิชาการอาวุโสหลายคนนะครับก็มองแบบที่คุณวิชาญบอกเมื่อกี้ว่า คือตอนนี้ เรากำลังเดินไปแบบเอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่า ประชาธิปไตยแบบแบบมอมเมาแบบมืดบอด ก็คือหมายความว่า เราได้สร้าง ความคิดของค่านิยมในเรื่องของประชานิยมจนกระทั่งว่าชาวบ้านเนี่ยติดเป็นนิสัย นะครับพรรคการเมืองเองก็ติดเป็นนิสัย ไม่มีพรรคที่จะกล้าหาญที่จะทิ้งนโยบายประชานิยม นะครับเพราะกลัวว่าถ้าทิ้งนโยบายประชานิยมแล้วจะทำให้คะแนนเสียงนี่ลดลง มันกลายเป็นเป็นอะไรที่ หลายคนนะครับคุณวิชาญเหมือนกับคุณวิชาญที่หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาว่า ประเทศเราเนี่ยมันมันเดินมันเดินผิดผิดทางผิดทางตั้งแต่เราทำให้เรื่องการซื้อเสียงเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ยอมรับกันทั่วไปนะครับและก็ในระดับอันนั้นคือระดับการเลือกตั้งนะครับทั้งท้องถิ่นทั้งระดับเลือกตั้งใหญ่เนี่ย พออย่างที่สองเนี่ยเราทำให้เรื่องของการใช้นโยบายประชานิยมซึ่งเป็นนโยบายที่ที่ไม่ควรที่จะมามีน้ำหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนปัจจุบันเนี่ยที่จริงมันมีน้ำหนักสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะครับ แต่เราเราพรรคการเมืองทำให้เรื่องนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายสำคัญที่สุดพูดง่ายๆอย่างเงี้ยของพรรคการเมือง มันก็ทำให้ประเทศเนี่ย ไม่เติบโตครับคุณวิชาญ ตอนนี้ก็มีหลายคนก็ออกมาออกมาตั้งข้อสังเกตว่าเออเรื่องนี้ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ไม่ทักท้วงกันบ้างเนี่ยนะครับประเทศเราเนี่ยอาจจะเดินไปสู่ ปัญหาด้านเศรษฐกิจก็ได้ซึ่งตอนนี้มันก็ชัดเจนนะครับคุณวิชาญก็คือว่า จี ดี พี เนี่ยเราเติบโต หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ เวียดนามมาเลเซียเข้าไป ห้า หก เจ็ด นะครับเดี๋ยวมันก็จะสะท้อนกลับมาและเราตั้งตัวกันไม่ทันได้ถ้าเรามุ่งที่จะแจกเงินมุ่งที่จะเอาเงินมาในเรื่องของการที่จะให้ชาวบ้านในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับได้ประโยชน์ระยะสั้นแทนที่ว่าจะไปพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐาน นะครับการลงทุนที่จะทำให้ก่อให้เกิดรายได้ต่อประชากรต่อประเทศ นโยบายที่จะไปส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้เกิดการเติบโตอะไรเหล่านี้นะครับคุณวิชาญเป็นเรื่องที่น่ากังวลครับคุณวิชาญ คุณวิชาญหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นประเด็นที่ดีมากแล้วก็ แต่ว่า ดูแล้วยังยากครับคุณวิชาญเพราะว่าพรรคการเมืองไม่ยอมทิ้งนโยบายประชานิยมเพราะฉะนั้นการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ย จะต้องจะต้องพูดต่อกันว่า ในระยะยาวเนี่ยเราอาจจะเป็นประเทศที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจอย่างรุนแรงก็ได้ถ้าเรามุ่งประชานิยมมากเกินไป แล้วก็ ในในปีนี้บางพรรคก็เสนอนโยบายประชานิยมแบบแบบทุกคนฟังแล้วก็ดู มันดูดูน่าเกลียดนะครับดูน่าเกลียดหมายความว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิด ความเข้มแข็งของภาคประชาชนของภาคสังคมเลยนะครับเป็นลักษณะว่าเรากำลังสอนให้ชาวบ้านแบมือโดยไม่ต้องทำงาน นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นมันเป็นทิศทางของการพัฒนาที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องต้องช่วยกันสื่อสารออกมานะครับในเรื่องนี้ แล้วก็พิจารณาพรรคการเมืองนะครับ ว่า เป็นพรรคที่ มีนโยบาย ประชานิยมเนี่ยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นโยบายในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยพัฒนาไปในแนวทางที่ เข้มแข็งนะครับ ไม่ไม่เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอะไรเหล่านี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสร้างความคิดสร้างค่านิยมที่ถูกต้องให้กับผู้คนนะครับเรื่องนี้ จะต้องสื่อสารกันออกไปครับคุณวิชาญครับ
วันอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับจะมีคน จากนอกพื้นที่ เข้าไปดูงานที่คูเต่าที่มัสยิดบ้านเหนือ ที่ตำบลทุ่งตำเสานะครับมากกว่า หนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญอยากจะบอกอะไรกับ ชาวบ้าน ที่เป็นแกนนำในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนบ้างหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชน ที่เป็นเจ้าของบ้านในแต่ละพื้นที่บ้างทั้งคูเต่าทั้ง ทุ่งตำเสาเชิญครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับก็อยากให้ผู้นำพื้นที่นะครับ ประชุมชาวบ้านสักครั้งสองครั้งนะครับ ผู้นำศาสนาหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับ จะดูแลประชาชนอีกเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย มันถ้า พื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าบ้านเหนือหรือคูเต่าหรือ ที่ทุ่งตำเสาเนี่ย นะครับมีการต้อนรับและก็นำเสนอข้อมูล ให้กับคนที่มาดูงานได้ถูกจุด นะครับเสนอคุณค่าให้เขาเห็นเนี่ยก็จะทำให้เกิดความต่อเนื่องของการที่จะเชื่อมโยงขยายผลจากร้อยคนเป็นพันคนได้ อย่าอย่าอย่าคิดว่าต้อนรับกันปกติไม่ต้องคุยอะไรกับใครผมว่าผมว่าไม่ได้นะครับต้องมานั่งคุยกันกันว่าเราจะใช้โอกาส ต้องมองไปถึงว่า ไม่ใช่ร้อยคน นะครับร้อยคนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น เนี่ย เราจะส่งต่อเกี่ยวกับของดีในชุมชนเราให้หนึ่งร้อยคนประทับใจและก็นำอีกพันคนอีกหมื่นคนกลับมาที่หลังได้อย่างไร เรื่องนี้จะต้องต้องคุยครับคุณวิชาญต้องคุยกันสักสองสามรอบ ในช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะพูดอะไรกับเขาเราจะนำเสนออะไรกับเขาที่จะทำให้ หนึ่งร้อยคนนำหนึ่งหมื่นคนกลับมาเนี่ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องคุยกันให้มากๆหลายรอบแล้วก็เซตออกมาให้กระชับในช่วงเวลาที่มีจำกัดนะครับทุกเวลาทุกนาทีเนี่ยมีค่าต่อคน หนึ่งหมื่น คนนะครับคุณวิชาญเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมฝากประเด็นนี้ไปในทุกชุมชนที่จะต้อนรับหนึ่งร้อยคนที่จะพา หนึ่งหมื่น คนกลับมาเนี่ยนะครับ ให้ให้ทางผู้นำพื้นที่ได้คุยกันแล้วก็ฝากคุณวิชาญในการที่จะจะนัดหมายเพื่อให้เกิดการพูดคุยแล้วก็สรุปออกมาว่าถ้ามีหกสิบนาทีก็ต้องเป็นหกสิบนาทีที่แบบว่า ส่งผลต่อไป ในการที่จะพัฒนาต่อเนื่องให้กับคนที่มาดูงานได้ขยายผลเรื่องการนำคนอื่นมาด้วยครับคุณวิชาญครับ
ครับผมขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เชิญชวนท่านผู้ฟังสมทบทุนหนุนช่วยวิชาญช่วยชูใจจ่ายค่าเช่าซื้อเวลาอสมทจัดรายการวิทยุข่าวเช้าอสมท เล่าเรื่องเมืองใต้เพื่อการสื่อสารและพัฒนาสังคมโอนเข้าพร้อมเพย์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 แปดขอบคุณครับ